เห็นนี่คือป่าบลูเบอร์รี่นะที่เขามาป่าบลูเบอร์รี่เงินแสนเงินล้านอ่ะ เดี๋ยวตามเขาไม่ทันเมื่อกี้ โอ้ยแล้วนะ ทุกคนเห็นไหมคะนี่คือเห็ดทั้งนั้นเลย ว้าวมาก อันเดียวกันแต่คนละป่า มันแก่ก็เอาไปตากแห้งนะคะ กับเซอร์เบียนะคะ
จริงนะ
จริง พี่วันเดินไวมากค่ะทุกคนเรา
มะละกอพริกแต่ถูกหน่อย มะระ
ว้าวมาก เห็ดดำค่ะ ตัดอย่างนี้ นั่น น่าเลย วาย ใหญ่มาก ธรรมชาติ EP 2 EP นี้เริ่มหมดแรงแล้วค่ะ ร้อนมาก
บอกแล้วช่วย
ร้อนมาก
confirm กับท่านผู้ชมด้วย ไม่มีใครมาเดินกับพี่ได้ทันใจจริงๆนะ
จริง พี่วันเดินไวมากค่ะทุกคนเราก็ตาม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 หันมาอีกที เอ้า เห็นแต่ตูดแวบๆหายค่ะ
อยากบอกว่าใครที่คอมเมนต์ว่าช้าทำนู่นช้าช่วยมา
ไม่ นางเร็วมาก เราเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ทำอะไรช้านะ แต่แบบบูทมันหนักแล้วในป่าทุกคนมันใช้ความพยายามในการเดินสูงมากนะคะ ดูเหงื่ออุ้มออกนะทุกคน แต่พี่วันอะเร็วมาก
ห้ามเก็บนะ
เร็วมาก
เออ
จริง ๆ ค่ะ การันตี confirm
ไม่เก็บก็ได้ กำลังจะแตกแถวไปเก็บ
เนี่ย
ห้าม
ห้ามไอ้นั้นก็อยากเก็บเห็ดแต่ว่าเก็บเห็ด
แตกแถว
แต่พี่วันนะคะ บอกว่าไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บนะคะ เราจะไป
ห้ามหลับตาไป
หลับตาแล้วหมุนหลับตานะคะ เห็ดตรงไหนแบบเปรคืออะไรนะ เปรเปราะ
เรามีเป้าหมายใหญ่ให้พุ่งชนอยู่ข้างหน้า
<laughs> ใช่ เรามีเป้าหมายให้พุ่งชนนะคะ ดังนั้นที่มันขึ้นประปรายแถวเนี้ย ไม่เก็บนะคะนางบอกว่าห้าม
อันนี้คือความธรรมดาไอ้กระจุก10 ดอก20 ดอกอะ
เฮ้อ
ธรรมดา
ธรรมดา ไปค่ะไปค่ะ
ไม่เก็บกัน
เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ พี่น้องคะบลูเบอรี่มีแต่ลูกใหญ่ๆแต่เขาไม่ให้เรา นี่ที่ทุกคนเห็นนี่คือป่าบลูเบอรี่นะที่เขามาเก็บป่าบลูเบอรี่เงินแสนเงินล้านอ่ะ อุ้ยเยอะมาก เยอะมากค่ะทุกคน เออไม่ต้องดูหรอกค่ะนี่ที่ทุกคนเห็นนี่คือบลูเบอรี่หมดเลยนะ ไปค่ะ ไปหาเห็ดกันค่ะ เดี๋ยวตามเขาไม่ทันเมื่อกี้หลงไปแล้วรอบหนึ่งนะ มากันค่ะทุกคนมาค่ะ
สมัครคนเดินตามเก็บเห็ดที่เดินให้ทัน แบบไม่ต้องให้ตามน่ะ
ไม่ทันพี่วันเดินเร็วมากเลยค่ะ FC ที่น่ารักค่ะ จริง
นะ
จริงพี่วันเดินมา
นั่งดูคลิปอยู่บ้าน
เหมือนจะแบบเฮ้ยอันนี่มันอืดอืดเอื่อยมากไม่ใช่นางพูดอ่ะอืดเอื่อย
คนนี้ไม่ผ่านนะคะเห็ดดำ
แต่ว่าเวลานางวิ่งนะคะ เวลานางเดินเก็บเห็ดนะ โอ้ย ไม่ทัน
มีสองอย่างเวลาพูดเนี่ยมันถูกฝึกแม่สอนมาแบบนี้พูดเนิบเนิบนับนาบให้มัน สบายหูน่ะมันจะเร็วตอนทำงานแบบมีคนตามไม่ทันหรอกแล้วก็ด่ากลับโอ้โหไม่น่าเลยคุณป้าคนนี้เขาก็บอกอยู่ว่าเขาแก่แต่ไม่ทันแล้ว
น่าฟัง อืม บางทีจริง บางทีเราก็เออไม่น่าเลย บางทีเขาก็ไร้สาระของเขาไหมอะไรเงี้ย
พอมีคนพูดแบบนี้แล้วถูกพี่ยกไปด่าแบบนั้นนะ เขาก็จะคิดตามว่าอ๋อ คำพูดแบบนี้มันไม่ควรพูดหรอ มันเป็นคำพูดไม่ดีลาออกจากอาชีพครูมา30 ปี
จริง ไม่บางทีมันก็เหลืออดไง
จริงนะตามที่ไป ได้ไหมเนี่ยป่าเหลืองอ่ะ ได้3 ดอกนะตรงนี้คือกลางทางละมานี่แหละมานี่แหละ
ถูกแล้ว
เจ้าเห็นเสาไฟไหมเมื่อกี้
ที่หนูเดินลงมาเหรอ
บอตอนเมื่อกี้ตอนที่
ใช่เห็นสิ
อ๋อเออนี่แหละ
อันเดียวกันแต่คนละป่า
อันเดียวกันค่ะเข้าทางนี้จะง่าย มาเถอะวันไม่หวง มันเราไม่มีเวลาน่ะ เพื่อนเราเก็บก็ยังดี
จริง
ดีกว่าทิ้งดูดิ แก่หมดเลยป้าป้าแม่แม่เอ้ย
ใช่ค่ะ
จุดนี้น่าจะ2 กิโลได้เนี่ย
อืม ดูเหลืองๆนั่นนะคะ คือ
ชราแล้ว
ใช่เห็ดมันปูนะคะ แต่เดี๋ยวนายเอมมี่มันก็เอาไปตาก ชราแล้ว เราต้องไปคัดแยกอีกไหมหรือยังไง
เราต้องไปเอาเศษไอ้นี่ออกไอ้เห็ดเราเก็บสวยแล้วแต่ว่าไปเก็บเศษหญ้า เราจะเอาไปใส่ตะกร้าขาย แล้วเราก็จะมองเห็นไอ้เศษใบไม้เศษหญ้าน่ะ เราก็คอยเก็บออกเอาเดี๋ยวบอกเขา มันไม่ได้เดินยากเห็นไหมล่ะถ้าพวกเจ้าเดินตามพี่อย่างเดียวเนี่ย
แต่ถ้าคนไม่รู้ก็มาไม่ถึงหรอก
มาไม่ถูกหรอกเพราะว่าตอนพี่มาพี่ก็ไม่ได้เดินตามทางแบบนี้ พี่ก็หลงมาเรื่อยของพี่ พอมาเจอแล้วแบบอ้าว เอมมี่จุกอยู่คนเดียว
<laughs>
จุดแบบเนี้ยอุ้มมีประมาณ10 จุดตรงนี้นะ
โอ้ ไม่น่าเหลือหรอก
แล้วก็ทำคลิปด้วยบอกป้าป้าแม่แม่ว่ารอลุ้นนะคะ ว่ามันจะเหลือไหมพอเรามา เจอรอยตัดขาเห็ดเต็ม
คนที่เขาอยู่แถวเนี้ย
จบเลย
คนที่เขาชอบเก็บเนาะเขาก็มาเก็บ
นี่ไงเจ้าของป่าเขาก็กิน ที่เขาขับรถมาเนี่ยเขามองเห็นหมดแหละ
ใช่ ใช่ ถ้าเขาเห็นเขาก็เก็บอะแหละ เขาจะมาปล่อยให้มันแบบลอยนวลทำไมล่ะ
อืม
อืม เหมือนหนังการ์ตูนเลยเนาะ
เหมือนเราแบบเจ้าหญิงเดินมาเจอ
เจ้าหญิงเก็บเห็ดอะไรอย่างเงี้ย
วิ่งตามลูกแกะมา โอ้โหดู
<laughs>
แต่ละดอก
อืม
ดอกไม้ชัดๆไม่ได้ยินเสียงเราคุยกันหรอก มุมสูงแบบนั้น ดู เก็บแล้วนะ แต่ไม่เห็นว่ามันอยู่ใต้มอส
จริง ต้องแงะหา
เนี่ยดูดิ เนี่ยที่เจ้าเปิดไปแล้วเจ้าตกใจตรงทางเดินน่ะ
โอ้ยมี อันนี้ด้วยอ่ะ มีมดมดมด
เอาเหรอ
เออเอออุ้ยโดนรังมดเนี่ย
โอ้ยเสียดาย แต่เนี่ย คือปีหน้าเรามามันก็เกิดไง ตรงเนี้ย
ใช่
มันไม่ได้ไปไหนหรอก
แหม เดี๋ยวพอใกล้จะหมดหน้ามันก็ขึ้นอยู่อันนั้นอ่ะเราก็ไม่ได้มาเก็บแล้วไง
โอเค อันนั้นทิ้งไว้
ดูในนี้ มีแต่น้ำ <laughs> เจอแล้ว ทุกคน ทุกคนดูจุ่มนั้น จุ่มนั้น พี่วาน ทุกคนดูจุ่มนี้ My goodness พระเจ้าจอร์จ Oh no ฮู้ฮู้ ปลาดอกใหญ่มากแต่มันเกือบแก่แล้วเด้ What?
มันดอกใหญ่มากเลย แต่เวียมีบางอันที่แก่แล้วนะคะ แต่พี่แอมบอกว่าเอามา พี่แอมจะเอาไปผึ่งแดดตากแห้งนะคะสำหรับการเอาไปขายส่งร้านอะ เราก็จะเลือกดอกงามๆไปให้เขาค่ะ กินเองเราก็กินยังไงก็ได้เนาะ โอ้ ตรงนี้ดีกว่าไหม นะคะ โอเค อีก 15 นาทีจะ 4 โมงเย็นค่ะทุกคนค่ะ เราเดินวนหลาย <laughs> หลายหลายจุดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ บางจุดน่ะก็ได้เยอะแต่ส่วนมากนะคะ จะเป็นเห็ดที่แก่แล้วนะคะ เห็ดแก่แล้วเราก็ ไม่เก็บค่ะทุกคนแก่จริง ๆ ก็คือไม่เก็บก็คือปล่อยทิ้งไปเลยนะคะ ถ้าแก่แล้วยังพอเอออย่างนี้ทุกคนจ๋ายังแบบ พอไหวนะคะ เราก็ จะเอาไปตากแดดนะคะ ไว้กินเองนี่แหละเออไว้ทำกับข้าวเองนะคะ ทุกคนดูดอกนี้ ทุกคนได้ยินเสียงพี่แอมไหม เดี๋ยวเดี๋ยว พี่แอมเรียกแล้วค่ะว่าเห็ดดำเยอะมาก มากมากมากแล้วค่ะ ส่วนคุณพี่วันนะคะ ตะกี้อุ้มเดินหลงค่ะ ทุกคนพี่วันต้องกลับไปรับอุ้มนะ อุ้มก็ ฉีดยากันยุงแล้วนะคะ เนี่ย พี่วันต้องเดินกลับไปรับอุ้มข้างล่างนะคะนางกลัวอุ้มหลงป่าค่ะ <laughs> คลิปเก็บเห็ดนะคะ ทุกคนค่ะ FC ที่น่ารักนะคะ ถ้าทุกคนได้รับชมคลิปนะคะ คลิปนี้เนาะก็แปลว่าอุ้มกลับถึงประเทศเซอร์เบียแล้วนะคะ แล้วทำไมอุ้มพึ่งนะคะ ลงคลิปหรือทำไมลงคลิปเยอะจังเก็บเห็ดไปสวีเดนแค่ 10 วันอย่างนี้นะคะทำไมลงคลิปเยอะมีคลิปเยอะมากเลยนะคะ ก็เพราะว่าการเก็บเห็ดนะทุกคนเราเข้าป่าเกือบ 10 ชั่วโมงนะคะ ได้เห็ดรวมๆ 70 กว่ากิโลค่ะทุกคนจ๋า แล้วทีเนี้ยในการเข้าป่าเนาะเราก็อยากถ่ายคลิปเยอะๆอะทุกคนค่ะ อุ้มอะได้แค่ 5 คลิปเพียง 5 คลิปเท่านั้นนะคะ แต่พี่วันเนี่ยได้เป็น 10 คลิปเลยนะคะ ทุกคนการเข้าป่าแต่ละครั้งอะเราก็ต้องใช้เวลาให้คุ้มนะคะ ทั้งเดินและทั้งเก็บและทั้งถ่ายคลิปอะทุกคนจ๋าเนาะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะ ว่าเอ้ย เบื่อแล้วอยากดูคลิปเด็ก ๆ ที่เซอร์เบียนะคะอุ้มก็เข้าใจ FC บางคนบางท่านนะคะแต่ว่าคือคลิปที่สวีเดนอุ้มก็อยากถ่ายเยอะๆอะทุกคนเพราะอุ้มไม่ได้มานานมากนะคะ
ตรงนั้นก็ใช่นะคะ ตรงนั้นก็ใช่
แล้วอุ้มก็แบบอยากถ่ายทอดสิ่งดีๆนะคะ อยากแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ประสบการณ์ใหม่ๆให้กับ FC นะคะ ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะว่าเออเนี่ยสวีเดนมันเป็นอย่างนี้นะอยาก เหมือนกับแบบว่าอุ้มเห็นสิ่งไหนนะคะ อุ้มก็อยากให้ FC นะคะ ได้เห็นสิ่งที่อุ้ม ได้เห็นนะคะ ได้รับชมรับทราบนะคะ ได้สัมผัสนั่นเองนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ บางคนบางท่านนะคะ FC บางคนบางท่านเข้าใจในจุดตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าทำไมอุ้มมีคลิปเยอะนะคะ ลงคลิปสวีเดนนานจังเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจอุ้มนิดนึงนะคะ
มาตัดขาเห็ดก่อนเรานะคะไม่นานมานี้อาจจะ
เออใหม่ใหม่มากอะ
ใหม่แบบอาจจะวันนี้หรือเมื่อเช้าเหรอ
วันนี้เลยอะ อืม แต่ทำไมเขาถึงไม่เก็บออกไปทั้งหมด
ใช่แล้วทำไมเขาถึงไม่เก็บเห็ดไปให้หมด
ละห้าหกดอก
ใช่
อืม
ถ้ามาเจอเยอะแล้วใครใครก็เก็บไหม
เกรงใจพเนดอสสองคนเลย เพลินจนลืมกินน้ำด้วยป่านนี้
จริงหิวน้ำนะแต่แบบว่า
น้ำซะด้วยนะจ๊ะเด็กๆครูอนุญาต
เอ๊ะ <laughs> ครูอนุญาตให้กินน้ำแล้ว
ว่าได้กินน้ำปัสสาวะได้ ทีนี้แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเราแล้วเขาก็เลย
เขาคิดว่าเราเป็นพวก
อืม
อะไรเงี้ย น่ากลัวน่ากลัวไง จริง
ปีที่แล้วพี่มาสามรอบพี่ก็ไม่ถูกสักสามรอบทั้งสามรอบแล้วสามีพี่อยู่ๆก็พี่ไปเก็บเห็ดอยู่ตะวัน แล้วก็เงียบ
กับ
พี่ก็อะไรวะ เสียงผีหลอนป่าทองคำเป็น
โอ้โห นี่พี่วันเขาไม่เก็บนะคะเขาหยิ่งค่ะหยิ่งยโส เฮ้ยทุกคนค่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อนู่นนะคะ ทุกคนเห็นไหมนู่นไหมคะ คะ ค่ะทุกคนค่ะ EP นี้ก็คืออุ้มตัดคลิปนะคะไม่รู้ว่าคลิปไหนเป็นคลิปไหนแล้วค่ะทุกคนเพราะว่า คลิปมันยาวมากเลยนะคะดังนั้นถ้าอยู่ๆอุ้มหายไปก็แปลว่าคลิปนี้นะคะยาวเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะไม่สามารถที่แบบจะเรียบเรียงได้ว่าเอ้ยคลิป1คลิป2นะคะแล้วก็จบอะไรเงี้ยคือมันทำยากมากนะคะ ในการเก็บเห็ดโอ้ยนะ ทุกคนเห็นไหมคะนี่คือเห็ดทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวฉันไลฟ์สดเฟซฉันดีกว่า
ไลฟ์ไปเลยไลฟ์ไปเลย
เฟซฉันนะ
เฟซหรือ
แล้วค่อย save เอาไปใส่เฟซไอ้นั่นอีกอันหนึ่ง
มันไม่ได้เด้ เอาแต่คุณไลฟ์อะไรก็ไลฟ์มา ถ้ามันให้ไปลบคุณก็ค่อยไปลบก็แล้วกัน
ไม่ลบละ ไม่ลบหรอกคุณ
มากมายก่ายกอง มากมายจนแบบร้องขอชีวิต มาค่ะทุกคนมาเก็บเห็ดกับพวกเรานะคะ รอบนี้ก็ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ในการเก็บเห็ดของทริปนะคะ เที่ยวสวีเดนเพราะว่า
ยังไม่ต้องพูด
อ้าวเอาละ อาจจะ เอาคุณจะไลฟ์สดเหรอคะ
อืม
โอเคค่ะฝั่งนู้นเขาจะไลฟ์สดให้เขาไลฟ์สดหน่อยค่ะ เอ๊ะมีคนเหมือนมาตัดขาเห็ดหรือมาเตะเห็ดทิ้งหรือเปล่าอ่ะ
เปล่าอาจจะเป็นหมูเป็นหมู
อาจจะเป็นหมูเป็นกระตงกระต่ายกระโดดไปก็เนาะ เห็ดงามมาก
มาไลฟ์แล้วนะ
ที่ช่องคุณเหรอคะ
ช่องคุณเหรอคะ เชิญค่ะมาค่ะพี่น้อง
<laughs> มาค่ะมาค่ะ
มา อ่ะ2 1
2 3 action เห็ดเยอะจนร้องขอชีวิตทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ คำนี้มีอยู่จริง คือเดินหอบพอแล้วนะคะ เห็ดก็หนักมากแล้วมันเยอะมาก จะทิ้งก็ไม่กล้าทิ้ง เสียดายค่ะ นี่ค่ะมาทุกคน มาค่ะมาค่ะ มาได้จ้ะเด้อ มาค่ะมาค่ะ เรามากันสามสาวนะคะ วันนี้ มาดามบ้านนาสวีเดนก็ ไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ แล้วมันสวยมากเลยอ่ะ ไม่ใช่นะคะนี่คนโดนมาเตะ เป็นสัตว์ป่า ว้า นี่ค่ะในการเก็บเห็ดมันก็สภาพเป็นอย่างนี้ คลานแล้วเด้อ
ยังเลยค่ะ
โอ้ยพี่วานไม่หมดง่ายค่ะ
สุดยอดไหมน้องครั้งหนึ่งในชีวิต
สุดยอดมากสุดยอดมากค่ะ
สุดยอดมากคนสวีเดนเป็นไงบ้างคะสุดยอดไหม
ยอดมากค่ะ
เยอะกว่าฝั่งนู้นอยู่ไหม
เยอะค่ะ
อยู่แถวนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้เจอแบบนี้นะเพราะไม่ค่อยทันเขาเนี่ย
เยอะมาก
อันนี้คือเรียกว่าป่าของเราจริงๆชื่อว่าป่าภูเขาทองคำนะคะ ภูเขาทองคำในตำนาน
นี่แหละอยากเจออย่างนี้แหละมาแบบว้าวเลย
เออมาแบบไม่เสียเที่ยวหายเหนื่อย เอาจริงๆนะถ้ามาเก็บขายกับพี่อะสมมติ ป่าพี่ยังไปไม่ครบทุกป่า ถ้าเรามาสักอาทิตย์หนึ่งเราก็ได้วนทุกป่ารอบเดียวเท่านั้นอ่ะ เค็มมากเลย อย่าให้ค่อยฝันเก้อเด้อเอมมี่เด้อ
ปีหน้าเหรอคะ
ค่ะ
ได้ค่ะได้ เมืองไทยจะชะงักไว้ก่อนรอมาเก็บเห็ด
เก็บเห็ดหาค่าเครื่องก่อนแม่
ก็ได้
<laughs> หายขาหาย ขาหายนะคะ ต้องไปตามหาอีก
เวลาดึงกล้องขึ้นไม่ใช่ขาเลย เอามากล้องขาจะตัดอยู่ตรงไหนสู
<laughs> ทุกคนคะเดินมานะคะ อยู่ตรงบริเวณป่าทองคำของมาดามบ้านนาสวีเดน เราเทไปหนึ่งกระจาดแล้วนะคะ ทุกคน แล้วเรามาตรงนี้นะคะ เป็นจุดไคลแม็กซ์ของเห็ดนะคะ แต่ ขาตั้งกล้องอีนางอุ้มมันหักค่ะนี่แหละปัญหาชีวิตนะคะ ที่หนักหน่วงว่า อุ้มจะต้องทำอย่างไรนะคะ ถึงจะสามารถถ่ายคลิปงามๆได้นะคะ ทุกคนคะมาช่วยลุ้นด้วยกันนะคะ เห็ดก็เยอะขาตั้งกล้องก็เสือกมาพังอีกนะคะ ฮ่า คนอุ้ยมันเยอะมากคือมองตรงไหนอะตรงนี้ก็จะเป็นเหลืองๆเห็ดหมดเลยนะคะ ตรงนั้นก็ใช่ตรงนี้ก็ใช่ค่ะมา ทุกคนขาขาตั้งกล้องมัน เจ๊งแล้วค่ะ ผมจะต้องทำวิธีนี้นะ
เอาละปีหน้าต้องมาละถูกกว่าอีกอุ้มพี่จะบอกเอาเห็นแล้วใช่ไหม
ในหลืบในหิน
โอ้โห นี่เราจะเอาไปสวีเดนกับเซอร์เบียนะคะ โอ้ ทุกคนได้ยินเสียงพี่แอมไหมคะ นางอะเก็บเห็ดประจำอยู่แล้ว แต่นางบอกว่าที่เนี่ยคือเยอะเห็ดมันเยอะมาก ไปกันค่ะ